การจักสานเครื่องใช้จากไม้ไผ่ เป็นงานฝีมือที่ชาวบ้านในตำบลท่าสาป อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เคยฝึกฝนสืบทอดกันมาหลายชั่วคน แต่ในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ภายหลังจากความเจริญและเทคโนโลยีการผลิตอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆมีมากขึ้น ทำให้การผลิตข้าวของเครื่องใช้ขึ้นมาเองถูกหลงลืมจนเกือบจะหายไปจากชุมชน ด้วยเหตุนี้ อิสมาแอเลาะแม เด็กหนุ่มรุ่นใหม่ที่มองเห็นว่าหากปล่อยไว้ไม่มีการส่งเสริมสืบทอดภูมิปัญญาการจักสานเหล่านี้ ก็อาจจะสูญหายไปได้ ดังนั้นเขาจึงริเริ่มจัดตั้งกลุ่มจักสานงานไม้ไผ่ขึ้นมา โดยมีนายเจอาแซเลาะแม พ่อของเขา ซึ่งเป็นเพียงคนเดียวที่ยังคงสืบทอดงานจักสานนี้อยู่ เป็นครูผู้สอนสำหรับคนในชุมชนที่สนใจ
แรกๆเนี่ยแกไม่ได้ทำเป็นอาชีพแกทำแบบอยู่ว่างๆไงก็เลยทำพอนี้ก็เก็บไว้ที่บ้าน พอเขามาขอแกก็ให้ เขามาขอแกก็ให้พอทีเนี้ยจาก งานของแกทำมาแบบงานฝีมือ เขาก็ถามว่าได้มาจากไหนสวยอะไรแบบนี้เขาก็บอกต่อบอกต่อก็เลยมาหาที่บ้านพอมีคนมาหาเยอะๆทีนี้แกก็ว่าถ้าเราทำขายไปด้วยนี่มันก็เป็นเสริมรายได้ของครอบครัว แกก็เริ่มทำขาย
ภายหลังจากที่รวบรวมเป็นกลุ่มฝึกสอนกันเองในชุมชนแล้ว ทางหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลตำบลท่าสาป หรือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา ก็ได้เข้ามาให้การสนับสนุนด้านอุปกรณ์และสถานที่ โดยขณะนี้มีชาวบ้านในชุมชนที่สนใจเข้ามาฝึกเป็นอาชีพกว่า 20 คน เนื่องจากมองเห็นว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว
คุณผู้ชมครับกระด้งที่เห็นเนี่ยนะฮะก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านในตำบลท่าสาบอำเภอเมืองยะลาเนี่ยได้มาร่วมกันฝึกทำนะครับ เพราะว่า กระด้งอย่างนี้หรือว่าเครื่องจักสานอื่นๆ เป็นภูมิปัญญาที่กำลังสูญหายไป และตอนนี้เขากำลังได้ริเริ่มรวมกลุ่มกันในการทำผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมาเพื่อส่งขายอย่างแบบนี้นะครับ 320 บาท
ในช่วงเวลาที่หลายคนว่างงานจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 หากเราสามารถหาอาชีพเสริม ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าของที่ระลึก หรือการจักสานอุปกรณ์เครื่องใช้และงานฝีมือ อย่างเช่นชาวบ้านในตำบลท่าสาบ อำเภอเมืองจังหวัดยะลากลุ่มนี้ ก็จะสามารถลดภาระความเดือดร้อนจากการว่างงานอีกทางหนึ่ง และนอกจากจะมีรายได้แล้ว ยังเป็นการสืบสานภูมิปัญญางานฝีมือที่มีมาของบรรพบุรุษอีกด้วย ทีมข่าว NBT ยะลา รายงาน
Tengok itu buat lagi galau lemu ya.